อ่าครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อยู่ที่อำเภอลี้เหมือนเดิมนะฮะกำลังจะเดินทางไป อะไรบ้านแม่บอนนะครับ ก็หลังจากที่ตกลงซื้อขายคันโทนหกทีสามเรียบร้อยแล้วนะครับ พอดี ก็จะไปดูอีกคันหนึ่งฮะ อยู่ใกล้ๆกันครับ ก็เลยไปดูฮะเผื่อซื้อได้นะครับผม เดี๋ยวลองชมบรรยากาศต่อไปครับ อ่าครับผมสำหรับนี่นะฮะคันที่สองครับผม บ้านหนองบัวหมู่สี่นะครับคันนี้ครับ อำเภอทุ่งหัวช้างฮะ นี่ตกลงวางมัดจำเรียบร้อยแล้วครับ รอเอกสารนะฮะ รอเอกสารบัตรประชาชนทะเบียนบ้านครับผมเดี๋ยวคงได้กลับอำเภอกำแพงแสนเร็วๆนี้ครับเดี๋ยววางมัดจำไว้ก่อนให้พี่เขาไปตามเอกสารให้เรียบร้อยก่อนนะฮะ นะครับคันที่สองครับสำหรับวันนี้นะฮะ นะครับหกพันหกเสื้อลายครับ สำหรับวันนี้ยี่สิบเจ็ดนะฮะเมษายนหกสามครับ อยู่ในปังป่าสวนลำไยเลยครับ เมื่อสักครู่ลองแล้วนะครับ ลองขับลองขยับตัวดูแล้ว นะฮะ สวยๆครับ เดิมๆนะฮะ ราคาไม่แรงครับ เดี๋ยวพบกันที่กำแพงแสนนะครับคันนี้ เดี๋ยวดูคันที่สามต่อนะครับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ